สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ เรามาตามตัวเลขแนวทางวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 68 เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแตกปังแน่นอนวันนี้นะคะ ของสามสำนักดังนะคะ เซียนอ้าย หนุ่มภูพาน แล้วก็เซียนอุดรค่ะพี่น้อง เซียนอ้ายเข้าทั้ง 2 เข้าทั้ง 3 เข้าทั้ง 6 เลยนะคะ 6 เนี่ยนะคะพี่น้อง วิ่ง 6 เนี่ยไปเข้าในชุด 2 ตัวหน้า 6 ตัวล่างนะคะ เข้า 60 เนาะ แล้วก็ 2 นะคะ วิ่ง 2 มาที่ 24 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็วิ่ง 3 ก็เข้าบน 93 39 ค่ะพี่น้อง โอ้โห เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทุกช็อตเลย รอบนี้หนุ่มภูพานไม่อายใครนะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่ถูกค่ะพี่น้อง แต่วิ่งเข้า 3 ตัวมา 4 แตก 3 ตัวถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็เซียนอ้ายนะคะ เซียนอ้ายนี่ วิ่ง 6 วิ่ง 2 วิ่ง 4 นะคะ จับคู่แตก 24 ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปชม DNA กันนะคะ เรามาพบปะกันตอนเช้าๆ ก่อนวันนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราคุยกันให้สมมาพาควร เราค่อยไปแคปหน้าจอใส่กับ DNA เลยนะคะ แล้วก็เซียนอุดรนะคะ 28 เนี่ยนะคะพี่น้อง แตกวิ่ง 4 นะคะ แตกวิ่ง 9 ด้วยนะคะ แตกบนแตกล่างอีก อันนี้ก็ได้ แตกทั้ง 9 ทั้ง 4 พี่น้อง อาจารย์ส่งเมื่อวานนี่นะคะ อาจารย์เพิ่งจะส่งหวยมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆ นะคะพี่น้อง เพิ่นหัวก็กลับมาจากหนองคาย เพิ่นซ้อเขียวว่า เอ้า อาจารย์คือบ่ส่งเลขลาวมาเนาะ ว่าซั่น เลขคือเข้าอยู่ 93 แม่นบ่พี่น้อง เข้าบนเข้าล่าง จับคู่แตก 93 อีกต่างหากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีชุดวิน 2 บ่ได้ทั้งบนทั้งล่าง 24 จับคู่แตกพี่น้องเอ้ย น่าลุ้นนะคะ น่าติดตามนะคะ สำหรับสามเซียนดังนี้นะคะ พี่น้อง สามสำนักดังนะคะ หนุ่มภูพาน เซียนอ้าย เซียนอุดรค่ะ พี่น้อง ฝากไว้ให้เป็นเซียนในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่นะคะ พี่น้องกดติดตามแน่ มันเข้าดีเลขเพิ่นนะคะ พี่น้อง อย่างบ่เข้าอีหลีก็สองงวดเท่านั้นนะคะพี่น้อง แต่ก็ให้ตามไปเรื่อยๆ ในสองงวดนี่ที่บ่เข้าคือบ่เข้าจับคู่นี่ แต่วิ่งนี่บ่หลุดนะคะพี่น้อง ในทุกอาจารย์ดังนะคะ ในสามสำนักดังนี้นะคะ เซียนอ้าย เซียนอุดร หนุ่มภูพานเนี่ยนะคะ พี่น้อง โอ้ย เนาะ เลขอันไทยของอันหนุ่มภูพานน่ะพี่น้อง มาแตกลาวค่ะพี่น้อง โอ้ แต่เสียดายค่ะนะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ พุ้นน่ะ 54 ก็ยังเข้าอยู่นะ 54 ก็เข้านะคะ หนุ่มภูพานเข้า 54 รัฐบาลไทยด้วย วิ่งทั้ง 5 วิ่งทั้ง 4 จับคู่แตก 54 ป๊าด พี่น้อง 24 เพิ่นยังมาออกลาวอีกอยู่มื้อนั้น เบิ่งดูนะคะพี่น้อง เซียนอ้ายนี่เป็นจั่งใด เซียนอ้ายก็มี 24 เบิ่งดูพี่น้อง วิ่ง 4 เบิ่งดิ รัฐบาลไทยเพิ่นก็ได้ วิ่ง 9 ด้วยนะคะพี่น้อง แตก 94 บุ้ย จับคู่แตก 94 ด้วยนะคะ เซียนอ้าย โอ้โห นะ ประทับใจมากๆ เลยนะคะ รอกดติดตามนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งมานะคะ ในรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งมาแน่นอน ยังไงก็เจอแน่นอนนะคะ วันนี้ขอเลยนะคะ อาจารย์ขอไทยเลยนะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเราได้ติดตามนะคะ แตก 94 อื้อหือ น่าลุ้นมากๆ เลยนะคะ แตกทั้ง คันสิไปซื้อลาวนี่ได้ทั้งลาวด้วยนี่ พี่น้อง แตกทั้งลาวทั้งไทยแหม โอ้โห สุดยอดเลยอาจารย์เรานะคะ เข้า 94 นะคะ พี่น้อง 24 เข้าลาว เบิ่งดู สามเซียนนี่บ่มีไผแพ้ไผเลย เบิ่งดู เบิ่งดู พี่น้อง หนุ่มภูพานแตกล่าง 54 หนุ่มภูพานแตกล่าง 54 นะคะพี่น้อง เซียนอ้ายแตกบน 94 นะคะ เซียนอุดรแตก 94 ค่ะพี่น้อง รอกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดกับการแจ้งเตือนนะคะพี่น้อง จังใดซ้อเขียวก็ฝากรัฐบาลไทยไว้นำนะคะ ในสามเซียนดัง สามสำนักดังเรา หนุ่มภูพาน เซียนอ้าย เซียนอุดรนะคะ สามเซียนนี้มีเฮแน่นอนวันนี้ เอาตามต่อไม่ผิดหวังแน่นอนในตัวเลขหวยลาวพัฒนา ดูตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ก็เว้าเถาะพี่น้อง เฮามาสรุปให้เห็นๆ เลยนะคะ หนุ่มภูพานนะคะพี่น้อง หวยลาวนะคะ หวยลาวออกวิ่ง 6 นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 3 6 นี่เข้าในชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่าง 2 นี่เข้า 24 ล่าง 3 นี่เข้า 39 บนนะคะพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้บ่ได้ เพราะว่าเลขชุดนี้มันเป็นชุดวิน เป็นชุดวิ่งนะคะพี่น้อง แล้วเบิ่งไทยดูบัดนี้พี่น้อง อันนี้ฝากแนวทางเด้อพี่น้อง ฝากให้ติดตามไทยนำ เบิ่งเลข 5 เบิ่งเลข 4 นะคะพี่น้อง อาจารย์มา 54 นะคะ แล้วก็มาดูเข้าบนเด้ เข้าล่าง เข้าล่างนะคะพี่น้อง เบิ่งเลขไทยดูบัดนี้ ลาวไปแตกลาวบัดนี้พี่น้อง เอาสูตรไทยไปแตกลาว สูตรลาวมาเข้าไทยระเบิดระเบ้อละพี่น้อง บ่ธรรมดานะคะพี่น้อง สำหรับ DNA นะคะ อันนี้ซ้อเขียวให้ชมซะก่อนนะคะพี่น้อง อันนี้คือ DNA ของไทยนะคะ นี่คือ DNA ลาวนะคะ เอาเดี๋ยวบัดนี้ซ้อเขียวจะสรุปลาวให้เบิ่งบัดนี้ สรุปหวยลาวของหนุ่มภูพานบัดนี้พี่น้อง หนุ่มภูพานนะคะ 3 มีนาคม 68 วิ่ง 8 และ 2 ตามด้วย 7 และ 3 ค่ะ มี 7 มี 8 มี 2 มี 7 มี 3 นะคะ เลขวิ่ง 4 ตัวนี้นะคะ จับคู่ให้ 81 38 52 แล้วก็ 53 นะคะพี่น้อง นี่คือตัวเลขแนวทางไว้พี่น้องพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ ให้กำลังใจสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ แคปหน้าจอหนุ่มภูพานเรียบร้อยแล้วก็ไปตามต่อเลยนะคะพี่น้อง ของเซียนใดนี่ เซียนอ้าย เซียนอ้ายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวใจเบิ่งรัฐบาลไทยของเซียนอ้ายบัดนี้พี่น้อง เซียนอ้ายนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าไปติดตามนะคะ ให้ชมนะคะ นี่ก็ เป็นของเซียนอ้ายนะคะ วิ่ง 6 นะคะ วิ่ง 2 วิ่ง 4 จับคู่แตก 24 ในลาวนะคะพี่น้อง 3 ก็มานี่ เห็นบ่นี่ 3 ก็มานะคะ แต่จับวินไม่ได้นะคะ จับไม่แตกนะคะพี่น้อง อาจารย์บ่ได้จับคู่ให้เนี่ย เห็นบ่ในชุดวินนะคะ ถ้าจับวินเองได้ก็จับนะคะ อาจารย์ไม่ได้จับให้เนาะ ไปแตกในชุด 6 ตัวหน้านะคะ วิ่ง 6 ยังไงก็ดีใจกับใครที่เล่นในหลัก 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างแล้วกันนะคะ มาดูรัฐบาลไทยบัดนี้ เซียนอ้ายนะคะพี่น้อง เข้าวิ่ง 4 เข้าวิ่ง 9 กอดคอรัดกันมา 94 ตรงๆ เลยนะคะพี่น้อง เป็นยังไง เลขไทยไปออกลาวอีกนี่ เห็นบ่ 24 นี่พี่น้อง เข้าคักเข้าเนี่ย โอ้ย แต่เสียดายเนาะ เบิ่งดู มาเบิดเลย 6 ก็มา 2 ก็มา เบิ่งดูพี่น้อง อาจารย์เฮาแหม ติดตามค่ะพี่น้อง มันไปลาวได้นี่ล่ะ คันมื้อใดที่มันชนกับลาวนะคะพี่น้อง ให้ไปตาม ให้ไปเบิ่ง สูตรลาวมาแตกไทย สูตรไทยไปแตกลาว โอ้ ระเบิดระเบ้อพี่น้อง เปรียบเทียบแค่ว่าเลขมันคือกันตัวใดเท่านั้นหนึ่งนะพี่น้อง บัดนี้ซ้อเขียวจะนำเสนอในตัวเลขแนวทางหวยลาวงวดต่อไปค่ะ หวยลาวพัฒนาในงวดต่อไปของเซียนอ้ายนะคะ งวดวันที่ 3 มีนาคม 68 วิ่ง 8 และ 7 บนล่างนะคะ เลขติดมี 1 มี 2 มี 3 จับคู่เด่นให้ 81 83 71 และ 73 นะคะ ตามด้วยคู่รอง 82 และ 72 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วก็พิจารณากันได้เลย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านตามแนวทางนะคะ อย่าลืมว่าตามเซียนไหนตามเซียนนั้น ถึงจะลงคลิปเดียวเป็น 10 เซียน คุณก็เลือกเอานะคะ ว่าคุณจะตามเซียนไหนนะคะ ไม่ได้ให้ลงหมดทุกเซียนนะคะ ไม่ได้ให้ตามหมดนะคะ เข้าใจกันตามนี้นะคะ สำหรับใครที่ให้การคอมเมนต์มาในรูปแบบลักษณะให้มาเยอะเกินไปจะไปซื้อไหวเหรอนะคะ พี่น้อง อันนี้ให้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชม ใส่ความคิดในแง่บวกมาชมในตัวเลขแนวทางนะคะ อย่ามีอคติกับตัวเลขนะคะ คิดดีได้ดี ด้วยรักและศรัทธาจึงนำพานำตัวเลขมาฝากให้พี่น้องเรานะคะ เป็นสะพานบุญให้ ไม่ได้แนะนำ ไม่ได้ชี้แจงให้เด่นตัวไหนตัวหนึ่งนะคะ แค่แนะนำให้เป็นแนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ให้การคอมเมนต์มานะคะ แคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ สำหรับเซียนอ้ายนะคะ ตามต่อด้วยเซียนอุดรนะคะ หวยลาวพัฒนาแตก 93 นะคะ ไปเบิ่งดีเอ็นเอไทยของเซียนอุดรบาดที่นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันไปนำกันจังซี่นะคะ เพื่อที่จะเสนอแนะแนวทางของรัฐบาลไทยของอาจารย์ให้ด้วยนะคะ หวยลาวเซียนอุดรนะคะ วันที่ 28 นะคะ แตกวิ่ง 9 ค่ะพี่น้อง แตกวิ่ง 9 แตกวิ่ง 4 แตกบนแตกล่าง จับคู่แตก 3993 นะคะ 4 ก็มานะคะ ถ้าได้ 4 2 โอ้โห ใครวิ่งได้บนได้ล่างเลยนะคะเนี่ย ดีใจด้วยนะคะ สำหรับใครที่ตามเซียนอุดรอยู่นะคะ ครูว่าแต่สิหยุดอยู่บ่เซา เลขกับเขาอยู่บ่เซาคือกันละวะเนาะอาจารย์ นี่แหละ เพิ่นมักจังซั่น <laughs> นะคะ นี่รัฐบาลไทยนะคะ ของอาจารย์เราก็แตก 4 นะคะ นี่แตกวิ่ง 4 นะคะ 9 ก็มานะคะ ในชุดวินอาจารย์จับคู่แตกให้เราไหม เซียนอุดรรัฐบาลไทยเข้าอะไร เซียนอุดรบ่เข้าเนาะ รัฐบาลไทย โอ้ เข้าอยู่ โอ้ย เกียบมันถืกให้เนาะ อาจารย์ตาลาย เห็นแล้วนี่พี่น้องนี่ 9449 ว้าย เข้าฮอดลาวตัวนี้ เห็นบ่นี่ เนี่ย ห่วย แม่นแล้วตัวนี้พี่น้อง งวดหน้างวดรุ่นเฮาตามเด้อ อาจารย์ขอไทยหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ ขอไทยลงมาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องด้วยความไว้วางใจนะคะ จึงจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ส.เขียวจะบ่เฮ็ดให้พี่น้อง หรือว่าอาจารย์ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะพี่น้อง เรามาตามกันต่อเลยในหวยลาวพัฒนาเซียนอุดรนะคะ 3 มีนาคม 68 วิ่ง 5 และ 8 บนล่างนะคะ เลขติดมี 3 มี 6 มี 0 มี 1 นะคะ เลขเด่นนะคะ 53 56 51 นะคะ 38 86 และ 81 คู่รอง 50 และ 80 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขทุกอาจารย์นะคะ มาเนี่ยไม่เกิน 10 คู่นะคะพี่น้อง ไม่เกิน 10 คู่แน่นอนนะคะ เซียนไหนเกินเราคัดออกนะคะพี่น้อง ถ้าเลขไม่ปังเราไม่เอานะคะ ถ้าเลขปังเราโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้องผู้ใดที่เข้าใจว่าเลขมันหลายเกินไป เจ้าก็อย่าไปตามเบิดซุเซียนนะคะ บางทีการคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ บางทีก็เป็นการส่อถึงความไม่เฉลียวฉลาดนะคะ ของคนถามนะคะ แล้วก็คนตอบก็ให้ได้ทุกคำตอบนะคะ คนถามคนคอมเมนต์มาบางทีก็ส่อถึงความไม่ฉลาดก็มีนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับการคอมเมนต์นะคะพี่น้อง เอา จังใด ส.เขียวก็ขอบคุณหลายๆ แคปหน้าจอด้วย ตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง สามเซียนดังนะคะ สามสำนักดังอุดร เซียนอุดร เซียนอ้าย หนุ่มภูพานนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องเราทุกทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง ขอให้มีความโชคดีและแตกปังในทุกคลิปทุกแนวทางที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกการแจ้งเตือนนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องโชคดีมีชัยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ